ทดสอบยกก่อนส่งงานนะครับ ตัวที่2กันนะครับ ที่หนีบ 5 ชั้น งานตัวนี้จะส่งบริษัทริรินจำกัดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ จะไปพร้อมกันกับงานเสียบพาเลท1ชุดนะครับ ยกขึ้นครับ คลิปเราถ่ายเร็วๆนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ เราจะทดสอบยกแล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้ลูกค้าก่อนส่งงานทุกเจ้านะครับ งานทุกตัวนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่างานเราใช้ได้จริงนะครับ และเพื่อให้ลูกค้าทำตามเงื่อนไขการเก็บเงินปลายทางนะครับ หนีบแน่นๆนะครับ ดูใต้ท้องนะครับ เรียบมากครับ สังเกตดูลักษณะการหนีบนะครับ การหนีบที่ดีต้องโดนส่วนแข็งของบล็อกนะครับ ต้นโดนก้นของบล็อกนะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่เพจที่หนีบบล็อก by กำพันเสาปูนนะครับ เบอร์โทร 0612975563 นะครับ เรารับทำทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเครื่องทุ่นแรงในการขนส่งวัสดุก่อสร้างนะครับ ทั้งงานเสียบพาเลทที่หนีบบล็อก ที่ยกท่อวงแหวน ที่ยกท่อถนน แล้วก็คานยกแผ่นพื้นนะครับ
คุณไปตาม แล้วผู้ว่าดีวะ
โอเคนะครับ ผ่านนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เอาวางลงครับ วางลง